เอาละครับเรามาติดตามหลังเกมไทยลีกสัปดาห์นี้นะครับคืนวันเสาร์ทั้งหมดเลยนะครับต้องบอกครับว่าโคตรเดือดโคตรมันนะและบางจังหวะนี่ยิงกันอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้ขอเฮลั่นๆกันก่อนดีกว่า หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห ชลบุรีครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็คือโค้ชเฮงเข้ามาขัดตาทัพก่อนและบอกได้เลยครับว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยชนะใครครับโค้ชเฮงมาแล้วตอบโจทย์ตอบทุกอย่างครับสามารถเก็บสามแต้มได้แล้วเล่นได้แบบนี้เลยครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากจังหวะแทงเข้ามาของรัชตะแล้วก็ให้อิกนาซิโอครับ ยิงเข้าไปครับโอ้โหเหมือนโนลุกเลยนะมองซ้ายแต่จ่ายขวานะโอ้แฟนชลบุรีก็ได้เฮแล้วครับบอกว่าอึดอัดมาตั้งนานนะครับ เจ็ดแปดนัดนี่ไม่ได้เห็นเลยชัยชนะสามแต้มนี่ไม่มีเลยครับแต่ว่าโค้ชเฮงเข้ามาเนี่ยครับโอ้โหวากเลยวากเลยนะครับแล้วนี่เป็นเกมเยือนด้วยนะแต่ว่าตรงนี้โอ้โหโดนง่ายจังเลยนะครับโอ้เป็นฮวางฮุนโซนะครับต้องบอกเลยครับว่าปล่อยแบบนี้มันโล่งเกินไปครับชลบุรีครับโอ้โหโดนตีเสมอครับ ในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับเนี่ยคือเปิดมาหูยไม่มีใครคุมเลยครับมันเป็นไปได้ไงครับคือต้องบอกว่าเล่นมาตั้งนานครับลูกนี้มาพลาดแบบนี้นี่เซ็งอยู่นะ คือมันโล่งจัดครับแล้วการหม่งเข้าไปนี่แทบที่จะต้องยอมรับเลยครับว่า ไม่เหลือครับ หนึ่งหนึ่ง ครับแบบนี้โบลิงกีจะฟ้องอะไรครับโอ้ไม่รอดครับฮวางฮุนซูครับแต่ว่าชลบุรีมาได้ AK9 โอ้โห ลูกนี้ยอมจริงลูกนี้แบบสุดยอดอะนะครับคือต้องยอมอดิศักดิ์ไกรสอนเลยครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพช้าอีกทีคือรอจังหวะนี้ของแกแล้วแกเป็นคนที่ยิงดีแล้วแบบลูกนี้คลาสสิกนะเอาจริงคือแบบโอ้โหล็อกหลบสวยงามโอ้โหโค้ชเฮงลุกขึ้นเลยบอกว่าเกมแรกเว้ยเฮ้ยนะครับคือจังหวะนี้แตะแล้วล็อกโหล็อกสวยจริงแต่ว่าแนวรับเนี่ยของอยุธยานี่ยืนแข็งไปนิดนึงนะโอ้โหหันกลับมาไม่ทันนะครับ โอ้ก็แล้วก็เป็นฮวางซูฮวานเนี่ยนะครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้นครับโดนช่วงท้ายแบบนี้นาทีที่แปดสิบเก้าครับโหหลอกและแกหมุนแบบช้ามากครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วยิงนิ่งดีเหลือเกินฮะ และนี่ครับโอ้โหโค้ชเฮงต้องหลบเลยฮะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ มันอัดอั้นกันมานานนะ แต่ว่าจะได้ สามหนึ่ง อีกหรือเปล่า ต้องดู สามหนึ่ง โบลิงกิไหลคืนมาแล้วลูกนี้จะได้ยิงไหม โอ้โห ยังติดเซฟครับ เอาถ้าจบเกมครับ เป็น สาม แต้มชลบุรีครับ นัดแรกครับ เฮกันลั่นๆครับชลบุรี เอาไปต่ออีกเกมหนึ่ง ไปต่อกันที่เชียงรายครับ ขึ้นเหนือหน่อยเจอพลังการครับ เกมนี้เจอแอนดอสทาวเส้นยิง โอ้ย ติดบล็อกก่อนนะครับ อ้าว ยังได้อยู่แล้ว พิพัฒน์ยิง โอ้โห โคตรเซฟครับ ลูกนี้จะชมใครก่อนดีครับ คนยิงหรือคนเซฟครับ ยิงดีมากครับ แล้ววางเท้าแบบกดเต็มข้อต้องเข้าอะครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูนี่เซฟจัดจริงๆครับ โอ้โห ปัดได้ไงอะเนี่ยฮะ อภิรักษ์ครับ โห สุดยอดลูกนี้ โหดมากนะ เชียงรายเจ้าบ้านขอเปิดมา เอ้า โดนโฉบตัดหน้าครับ ไอ้ยา โดนโฉบตัดหน้าแบบนี้ก็งานงอกดีฮะ ไปปล่อยเล่นได้ยังไงครับลูกนี้ โอ้ เสียหายหลายแสนเลยครับลูกนี้ เปิดมาแล้วอยู่ข้างหน้าแท้ๆแล้วไม่เล่นครับ โดนตัดเข้ามาหม่งฮะ โอ้โห โดนเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นอิโนโมโตะฮะ อื้อหือ เสียหายครับ เนี่ยครับ หมายเลข สิบหก นะครับ เป็นไรฮันสจวต แล้วมาลูกนี้ โอ้โห ครึ่งหลังโดนอีกลูกหนึ่งครับ แบบนี้ปิดกล่องไปเลยไหม โอ้โห โค้ชโตย แฮปปี้ครับ บอลชนะก็แฮปปี้ เป็นเฮลิโอบาติสต้าครับ ยิงให้เชียงราย สองศูนย์ เอาจริงนะ เชียงรายเกมนี้ก็หนืดๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมีฉลับครับ กิติพงศ์นี่ไม่สามารถที่จะไปทันนะ ยิงมาแล้วปุ๊บ แล้วมันฉลับเปลี่ยนทางเลยเนี่ย โอ้โห ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทันนะครับ อ่ะ เรามาต่อกันที่ประจวบหน่อยดีกว่าครับ เล่นในบ้านนี่บอกได้เลยครับว่าไว้ใจแกนะครับ ประจวบแล้วดูนิกเทเลอร์ โอ้โห ยิงดีเหลือเกินครับ คือดูนิกเทเลอร์เล่นมาหลายเกมนี่ฝีเท้าแกแจ่มจริงๆนะ คือทักษะแกโยกความเร็ว แล้วก็เทคนิคแกดีมากนะฮะ นิกเทเลอร์ของพีทีประจวบครับ แต่ว่ายังกินไม่ได้ครับ ยังกินไม่ได้ลูกนี้แล้วมาโดนครับ โอ้ หนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์ เลยลูกนี้ พีทีประจวบนำครับ เป็นทางด้านของเบนาโดบิล่าครับ โค้ชเตี้ยนี่คือถ้าทำทีมในบ้านนี่แทบจะกินแกยากฮะ แกมีวิธีของแกครับ ไม่เน้นสวยงามเน้นสามแต้มครับ อู้แต่ลูกนี้โขกก็โดนหัวเพื่อนนะครับ ก็น่าที่จะต้องมาเช็คหน่อยครับ concussion ครับ เนี่ยโหม่งมาแล้วโอ้โหศีรษะชนกันเองนะแต่อย่างน้อยประตูขึ้นนำมาแล้วแล้วช่วงจะจบเกมโอ้โหจะหมดเวลาอยู่แล้วครับผู้ตัดสินก็ชี้จุดโทษครับอีกคลาสครับลูกนี้เร็วพอที่จะเรียกจุดโทษให้กับพีทีประจวบได้ครับคือเนี่ยฮะจังหวะนี้ก็หนีไม่พ้นนะครับผู้รักษาประตูโคราชครับแล้วก็โดนตาหน้าครับโอ้จบเลยครับ สองศูนย์ ครับแล้วก็ดูตารางคะแนนได้เลยนะครับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าพีทีประจวบขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดแล้วอะโหดปะล่ะสิบสามแต้มนะครับส่วนโซนหัวตารางเนี่ยบุรีรัมย์เล่นแค่เจ็ดนัดเองแต่ว่ายังเป็นจ่าฝูงได้นะขณะที่แบงคอกเดี๋ยวลงสนามนะคือวันนี้เนี่ยมันมีบุรีรัมย์เล่นกับระยองนะประจวบนะครับเล่นไปแล้วนะครับก็อยู่อันดับเจ็ดนะส่วน บี จี ปทุมเนี่ยเจอกับสุโขทัยเดี๋ยวดูซิว่าจะขึ้นไปอยู่อันดับสองได้ไหมนะฮะแล้วก็ ทางด้านของแบงคอกเจอกับลำพูนนะครับอุทัยเจอกับราชบุรีนะครับอันนี้คือทีหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูทีสองหน่อยดีกว่ามีคู่หนึ่งให้ได้ติดตามบอกได้เลยว่ายิงกันเละเทะเชียงใหม่กับนครศรีครับเล่นโคตรมันเลยนะครับอ่ะไปดูครับ
ชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมครับ เป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเกมก่อนนะครับมาในชุดสีแดงไม่เข้าใจกันครับปัญญวัฒน์แล้วเก็บตกบอลข้างหน้าได้ครับอเล็กซ์เมอร์มอสเมอร์มอสเปิดให้กับวรวุฒิวรวุฒิย้อนกลับมาโซมินกุกยิงไม่เข้าครับโอ้โห โล่งๆแล้วครับหลุดออกนอกกรอบไปเอง
โอ้โหเลือกเสาแรกครับทางโซมินกุ๊กแต่ว่าฟากไป ที่วรวุฒิ ตบกลับมานะครับให้โซมินกุ๊กเลือกยิงแล้วแต่ว่าโอ้โห
โซมินกุก วนเอาตัวรอดมาก่อนครับขวางมา เติมขึ้นมาแล้วครับอดิศักดิ์ อดิศักดิ์เปิดเข้าไปแล้วยิงโอ้โห พลาดไปเองครับจ่อๆแล้ววรวุฒิอู้แต่ดูแล้วแล้วกวาดเอาเลยครับหลบได้สวยด้วยโซมินกุ๊ก บอลยังอยู่ที่การตะพงเข้าในแล้วลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับทำเข้าประตูตัวเองครับนครศรียูไนเต็ดครับนิราชบุงาโอ้โหคือลูกนี้นี่โดนกดดันแล้วก็เคลียร์พลาดไปเองครับ
โอ้จังหวะเปิดของ
โอ้โหแต่ยังดีครับจ่ายมาแต่สุดท้ายเมอร์มอสเอาเลยครับขโมยบอลมาได้อเล็กซ์เมอร์มอสข้างในมีเติมจ่ายมาการตะพงยิงเข้าไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์เลยครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับโอ้โหจากความผิดพลาด ของนครศรีครับแล้วคมกิบเลยครับบอลกลับมาครับรณยศ ตวัดต่อเข้ากลางมากฤษดาแทงทะลุช่องเอาเลยครับหลุดเข้าไปจ่อๆยิงได้ประตูแล้วครับเอาเลยครับหนึ่งประตูต่อสองครับ ไล่มาแล้วครับนครศรียูไนเต็ดครับปัญญวัฒน์นิสังรำครับ
จังหวะหลุดเข้าไปจิ้มจังหวะนี้ครับ ได้ประตูไล่มา
โซมินกุ๊กมองแล้วหาเมอร์มอสดวลกับนิราชอเล็กซ์เมอร์มอสซัดชนเสาโอ้โหแล้วเปิดยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ บอลข้ามเส้นไปแล้วครับ บอลข้ามเส้นไปแล้วครับผู้ผู้ตัดสินนี่โอ้ตีธงมา อ้าวบอลหลุดไปครับลูกนี้แล้วยิงโดนสกัดยังเข้าไปเลยครับวรวุฒิน้อยศรีครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดโอ้โหหนีห่างออกไปอีกแล้ว
แล้วดู โอ้โหดาวรุ่งคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ
ริวสุเกะ มองแล้วเปิดโด่งมงชนเสาไม่เข้าครับโอ้โหปัญญวัฒน์ครับโอกาสทองของนครศรีครับยังไม่ได้ประตูที่สองครับ
ดูครับเรียวสุเกะหยอดขึ้นมาปยวัฒน์มงเช็ดแล้วโอ้โหน่าจะหายไปแล้วครับแต่ชนเสาแล้ว ซ้ำไม่ได้ด้วยครับนันทวัฒน์ดูครับชนเสาแล้วไม่กระดอนอีก
ภูมินิวัฒน์ครับเปิดยาวขึ้นมาเลย ยางมงกันอยู่ครับวันเฉลิม อืมแล้ววันเฉลิมมีใบเหลืองอยู่แล้วนะครับ
อืม
นั่นแหละครับโอ้โห
โอ้โห
โดนไล่ออกครับเหลือสิบคนครับนครศรียูไนเต็ด
ดูครับบัญเฉลิม โอ้โห
โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ต้องมีใบเหลืองก่อนครับอันนี้คือโอ้โหไล่ออกได้เลยครับแบบนี้
เอา เช็คไม่ได้อีกทีครับเพื่อความชัวร์
อ่ะไปก็มี วี อาร์ ให้เช็คแล้วนะครับก็ไปใช้ วี อาร์ ครับดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะผู้ตัดสิน
อืม ดูครับ บัญเฉลิม กับจักรี คนซ้ายนะครับบัญเฉลิม อืม โอ้โห <laughs> ความจริงไม่ต้องเช็คก็ได้ครับแม่ มันก็ค่อนข้างชัดนะครับ
โอ้ คือเจตนานี่ยกขาเปิดปุ่มมาแบบนี้ก็
อืม
คืออาจจะเปลี่ยนเพราะว่าตอนแรกอาจจะเป็นเหลืองสองนะครับ
อืม
เพราะว่า จังหวะแรกเราอาจจะยังไม่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ว่าไงครับผู้ตัดสิน
อืม อ้าว
อืม
ก็เป็นอ่าโอเคเข้าใจได้ครับ
อ่าไปที่เมอร์มอสอเล็กซ์เมอร์มอสมีพื้นที่ครับเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้ผ่านแหวกเข้ามาแล้วซัดเรียบร้อยเลยครับห้าประตูต่อหนึ่งครับอเล็กซ์เมอร์มอส
โอ้โหเลือกยิงเองครับเมอร์มอสแล้วก็ เข้าประตูไปครับแม่ปัดแล้วมันปัดไม่ออกครับอนุสิทธิ์ ประตูที่ห้าของเชียงใหม่ครับจากอเล็กซ์เมอร์มอส
บอกเลยว่าตอนนี้ไม่น่าเสียแค่ห้าประตูนะครับอาจจะมากกว่านั้นครับธนชัยนี่ช่วยไว้แล้วหลายหลายครั้งแล้วมาอีกแล้วครับทะลุช่องหลุดเดียวมาแล้วซัด ไม่มีปัญหาครับโอ้แต่ล้ำหน้าอยู่ดีครับแม่แม่ยิงเข้าไปแล้วหลายคนแต่ว่าเนี่ยแหละครับล้ำหน้าอีกแล้ว
ณัฐวุฒินะครับตัวสำรองที่ลงมาเบนจามิน บอลออกหลังไป
เอาละครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันในวันนี้ไปเลยครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะนครวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราทั้งสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อน
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ